การเดินทางที่ยาวนานนี้จะไร้ความหมายหากขาดขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุด นั่นคือการสร้างแผนการเทรด คลิปนี้คือบทสรุปที่รวบรวมทุกอย่างที่คุณเรียนมา เพื่อให้คุณพร้อมที่จะลงมือสร้างแผนที่นำทางสู่ความสำเร็จด้วยตัวคุณเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือสร้าง Trading Plan ของคุณเอง เปลี่ยนความรู้ให้เป็นพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จ คุณมีแผนการเทรดหรือยัง เทรดเดอร์หลายคนมีกลยุทธ์อยู่ในหัว แต่ไม่ได้เขียนมันออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งทำให้การตัดสินใจขึ้นอยู่กับอารมณ์ในขณะนั้น แผนการเทรดจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ องค์ประกอบที่ 1 เป้าหมายส่วนตัว เริ่มจากเป้าหมายของคุณ เขียนเป้าหมายของคุณออกมาให้ชัดเจน เช่น ฉันจะทำกำไรให้ได้ 10% ภายใน 6 เดือน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการทำตามแผน องค์ประกอบที่ 2 กฎกลยุทธ์ กำหนดกฎการเข้าและออก เขียนเงื่อนไขการเข้าและออกจากตลาดของคุณออกมาอย่างละเอียด เช่น เข้าซื้อเมื่อราคาขึ้นมาเหนือ EMA 50 และ RSI มากกว่า 50 และปิดทำกำไรเมื่อราคาแตะเป้าหมาย RR 1:2 องค์ประกอบที่ 3 การบริหารความเสี่ยง กฎเหล็ก การจัดการความเสี่ยง ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า คุณจะยอมเสี่ยงขาดทุนสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ต่อ 1 ออเดอร์ เช่น 1% และคุณจะตั้งจุด stop loss ไว้ที่ไหน องค์ประกอบที่ 4 แผนการปฏิบัติ เขียนว่าคุณจะเทรดในช่วงเวลาไหนของวัน จะใช้เวลากับการวิเคราะห์นานแค่ไหน และจะจดบันทึกการเทรดอย่างไรให้สม่ำเสมอ ก้าวต่อไปลงมือทำ ลงมือทำอย่างมีวินัย เมื่อคุณมีแผนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการทำตามแผนอย่างเคร่งครัด จดบันทึกทุกผลลัพธ์เพื่อนำมาวิเคราะห์และปรับปรุงในอนาคต ยินดีด้วย คุณคือเทรดเดอร์ที่สมบูรณ์ คุณได้เดินทางมาถึงจุดสูงสุดของการเรียนรู้แล้ว จงใช้ความรู้ทั้งหมดนี้อย่างมีสติและมีวินัย ขอให้การลงทุนของคุณประสบความสำเร็จในระยะยาว ลองมาบอกเล่าประสบการณ์การเทรดของคุณกันหน่อยในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ